ลาดกระบังใกล้สุวรรณภูมิเป็นสถานที่คาเฟ่ที่สวยที่สุดในโลกดูจากข้างหลังดิฉันเลยบรรยากาศโอ้โหเข้ามาแล้วตะลึงสวยที่สุดแล้วดูอาหารก็อย่างกับเนรมิตมาจากสวรรค์เลยดูสิอันนี้ข้าวอบสับปะรดมีร่มกระจุมกระจิมน่ารักหนูเอาเอามะพร้าวมาใกล้ๆแม่แล้วดูสิโอ้โห อาหารหลักร้อยแต่วิวหลักล้านโอ้โห ที่สุดดูสิคะคุณผู้ชมเจ้าขาอย่างกับเนรมิตมาจากสวรรค์เลยแต่ละอย่างมีล่มปักมากระจุมกระจิมน่ารักมากเลยกับบรรยากาศที่สวยนะนางเงือก mermaid อยู่ตรงนั้นเห็นไหมคะแล้วทางเข้ามานะคะมีที่จอดรถมากมายเลยแล้วหาหาสะดวกอยู่ใกล้ถนนใหญ่เข้ามานิดเดียวเองค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามีที่จอดรถเป็นร้อยคันเดี๋ยวเรามากินอันนี้กัน อืมสับปะรดข้าวผัดสับปะรดค่ะ อืม สุดยอด อร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชมโอ้โห อย่างกับอาหารที่เนรมิตมาจากสวงสวรรค์เลย <laughs> อันนี้เป็นห่อหมกมะพร้าวอ่อนค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ รู้สึกว่าจะเป็น signature ของที่นี่นะเห็นแทบจะทุกโต๊ะสั่งเลยนะคุณผู้ชม นี่มีมีมีหอยแมงภู่มีกุ้ง คุณผู้ชมเห็นไหมคะ มีหอยแมงภู่มีกุ้ง อืม มีปูก้อนด้วยอ่ะ มีปลาหมึกด้วยคุณผู้ชม อืม รสชาติกลมกล่อมมากค่ะ อืม ส่งช้อนมา กลมกล่อมมากเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเดี๋ยวเรามากินอันนี้กันโอ้โห ดูกุ้งของที่นี่สิคุณผู้ชมโอ้โห ตัวเท่าฝ่ามือ โอ้โห นี่กุ้งแม่น้ำจริงๆนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา ตัวเท่าฝ่ามือเลยโอ้โห รสชาติแซ่บมากเลยอ่ะอร่อยมาก อร่อยมากคือกุ้งเขาตัวใหญ่จริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา ตัวเท่าฝ่ามือเลยมาเอาให้แม่แม่จะได้แกะกุ้งให้เขา โอ้โหอร่อยมาก อ่ะอาหารหลักร้อยแต่วิวหลักล้านคุณผู้ชมเจ้าขา ลาดกระบังใกล้สุวรรณภูมิค่ะเดี๋ยวนี้ลาดกระบังเจริญมาก เจริญมากเลยคุณผู้ชมแบบว่าโอ้โหแบบเนี้ย วิวเวิลด์โอ้โหเนี่ยดูสิขายดีมากร้านนี้คนเข้าคิวเต็มเลยคุณผู้ชม กุ้งตัวใหญ่มาก เขาเขาใช้กุ้งแบบตัวใหญ่จริงๆค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ เนี่ยคนเข้ามากินเต็มเลยเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะคะ ยิ่งเย็นยิ่งคนเยอะขายดีมากร้านนี้เพิ่งเปิดได้ปีเดียวคุณผู้ชม เขาจะเปิดร้านตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม ขายดีมากๆเปิดได้ปีเดียวประสบความสำเร็จขนาดนี้เพราะอะไรรู้ไหมเขาตัดเขาตกแต่งบรรยากาศ แล้วคนมากินน่ะมีคนอ่ะเอาไปรีวิวเต็มไปหมดเลยไงเลยทำให้แบบติดอย่างรวดเร็วเลย ติดอย่างรวดเร็วเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่แม่สั่งอันนั้นไปค่ะ กุ้งยักษ์กุ้งมังกรกุ้งมังกรอบชีส อันนี้แกะแกะให้ตากล้องกินเพราะว่าตากล้องเขาไม่สะดวกเขาเขาถ่ายอยู่ไงคะคุณผู้ชมเจ้าขาเขาจะแกะกุ้งไม่ได้คุณแม่ก็ช่วยแกะให้ตากล้องค่ะ ตากล้องเอาเอาเอาช้อนเขี่ยเออเนี่ย ช่วยแกะให้ตากล้อง เพราะว่าเมื่อกี้นี่ไปกินที่ที่ร้านร้านของพี่ไก่วรยุทธ์อ่ะ มันจะแบบตากล้องเขากินหมูไม่ได้ไงก็เลยมาตรงเนี้ยเขากินได้เพราะว่าอันนี้ไม่สั่งเนี่ย เขากินได้แต่ว่าข้าวผัดสับปะรดอ่ะไม่ได้เพราะเขาใส่หมูหยองไง นี่ดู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 กุ้งสิคะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะกุ้งโอ้โห กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆสะใจจริงๆกุ้งตัวใหญ่หู ตัวเท่าฝ่ามืออะ สะใจคุณแม่เลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะดูดูแกะกุ้งให้ตากล้อง โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ย เนี่ยดูเสียตัวขนาดนี้เลยอ่ะ ตัวเท่าฝ่ามือเลย เดี๋ยวนี้เปิดร้านอาหารนะคะ เรื่องบรรยากาศอะสำคัญมากเลยเพราะว่าโลกโซเชียลไงมันเป็นโลกของทุกคนมีมือถือไงแล้วทุกคนมากินทุกคนก็จะแบบว่าจะถ่ายคลิปถ่ายภาพนะคะบรรยากาศต่างๆเพื่อที่จะไปลงในโซเชียลของตนไงมันก็เลยทำให้ต้องตกแต่งบรรยากาศ ให้แม่แบบสถานที่ที่คนมากินแล้วสามารถจะถ่ายรูปถ่ายคลิปอะลงโซเชียลได้ไงคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นบรรยากาศของสถานที่ก็เลยประสบสำคัญที่สุดเลย คือบรรยากาศต้องดีอ่ะตกแต่งสถานที่ต้องตกแต่งให้สวยอ่ะ ถ้าเราไม่ตกแต่งสถานที่อ่ะคนมันจะไม่ มันจะไม่ประสบความสำเร็จที่นี่เขาตกแต่งซะสวยเลย สวยมาก เหมือนชายหาดจริงๆเลยแบบบางคนใช่ไหมคุณผู้ชมแบบว่าไม่มีเวลาที่จะไป ไปขับรถไปเที่ยวชายหาดใช่ไหมก็มาเนี่ยมาที่นี่เลยได้บรรยากาศได้ฟิล โอ้โห แต่ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมเขาติดเร็วเนาะเพราะว่ากุ้งเขาให้ตัวใหญ่มากคุณผู้ชมเนี่ย เป็นกุ้งแม่น้ำจริงๆนะแล้วตัวใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะไม่ได้แบบว่าเป็นเป็นแบบ ไม่ตรงปกอันนี้ตรงปก ตรงปกและอร่อยด้วย กลมกล่อม รสชาติอะกลมกล่อมเลยแหละใช้ได้เลย อืม เดี๋ยวรอรอกุ้งมังกรกุ้งมังกร สั่งกุ้งมังกรอบชีสไปแล้วก็สั่งกุ้ง กุ้งมังกรคั่วพริกเกลือคุณผู้ชม <laughs> วันนี้เน้นเน้นอาหารทะเลเน้นอาหารทะเลตากล้องจะได้กินได้นี่แกะนี่แม่ช่วยแกะให้ตากล้องกินนะคะ เพราะว่าเขามือเขาถือสองเครื่องอ่ะเขาเขาแกะไม่ได้ไง แต่คุณแม่กินกุ้งจนเบื่อมากแล้วไงคุณผู้ชม กินกุ้งอ่ะกินจนเบื่อไปหมดแล้วเนี่ย นี่อันนี้แกะให้ตากล้องกินพาคุณผู้ชมมาเที่ยวมาดื่มด่ำบรรยากาศ ว่าร้านอาหารที่นี่เป็นยังไงเขาตกแต่งสวยงามที่สุดเป็นยังไงจริงๆโต๊ะนี้มีคนจองนะ แต่ว่าแม่บอกว่าขอสิบห้านาทีนะเราไลฟ์สดไม่นาน แค่พาลูกเพจมาเที่ยวนะ สิบห้านาทีเราก็เราก็เราก็เสร็จแล้ว ขอแค่สิบห้านาที แต่ว่าอาหารเนี่ยสิมันไม่ทันสิบห้านาทีเพราะว่าที่เราสั่งกุ้งมังกรเนาะอบชีสมันคงจะทำยากแหละค่ะคุณผู้ชม เพราะกุ้งมังกรมันตัวใหญ่นะแล้วก็คั่วพริกเกลือ เนี่ย บรรยากาศดีค่ะสวยมาก นี่ค่ะแกะให้ตากล้องกิน เพราะว่าถ้าไม่แกะเนี่ยเดี๋ยวไปถึงบ้านตากล้องก็ก็ไม่สดแล้วอะตอนนี้แกะให้เขากินสดๆคุณผู้ชม แกะให้เขากินสดๆเนี่ยอันนี้แม่แกะให้มาลูกมาส่งให้แม่หน่อย ตากล้องเขาไม่สะดวก เพราะจะกลับกว่าจะกลับไปถึงบ้านเนาะ อืม โอ้โห คุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมดูเดี๋ยวโอ้โหหัวมันกุ้ง ที่สด กุ้งเขาเด้ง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 มันสดมากอ่ะ อืมแล้วก็น้ำต้มยำค่ะอร่อยมันนัวมันแบบมันแซ่บอ่ะกลมกล่อมอ่ะ กลมกล่อม เพราะบางที่อ่ะต้มยำอ่ะมันจะเค็มมากเลยแต่ที่นี่เขากลมกล่อม กลมกล่อมอร่อยมาก อาหารก็รอไม่นานนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแป๊บนึงก็มา แต่ว่ากุ้งมังกรอาจจะทำยากก็ได้อบชีสเนาะ เพราะว่ามันอาจจะสุกยากก็เลยต้องรอแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะอ่ะตะกล้อง กุ้งมังกรกุ้งมังกร อบชีสจะกุ้งมังกรคั่วพริกเกลือแต่อาหารที่นี่ไม่แพงนะคะคุณผู้ชมหลักร้อยแต่วิวมันเป็นหลักล้านเห็นไหมคะ วิวเป็นหลักล้านเลย สลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะเป็นไฟเบอร์ค่ะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะเป็นสูตรหัวเชื้อนะคะสูตรพลัสค่ะคุณผู้ชมรับประทานแล้วจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นแล้วก็ล้างเหงือกนะคะทำให้เหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มบำรุงผิวมีวิตามิน บี วิตามิน อี วิตามิน ซี และแคลเซียมค่ะช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยในการย่อยอาหารนะคะแล้วก็ละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้สมองเราไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะแล้วก็ลดความอ้วนค่ะรับประทานสิบห่อพันห้าร้อยสองร้อยแก้วนะคะหนึ่งเดือนน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องไปดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะส่วนอันนี้นะคะสลิมดริงไทยทีอร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลกนะคะคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีเป็นหัวเชื้อสูตรพลัสนะคะไม่ได้ผสมแป้งค่ะคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะเราส่งออกไปทั่วโลกเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเราขายส่งค่ะห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาตอนนี้เราจัดโปรนะคะอ่าหกห่อนะคะราคาเต็ม สามพัน เราขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อราคาเต็ม ห้าพัน เราขายแค่พันห้าส่งฟรีชงได้ร้อยสองร้อยแก้วนะคะสิบสี่ห่อราคาเต็ม เจ็ดพัน เราขายแค่ สองพัน ส่งฟรีชงได้หนึ่งร้อยสี่สิบซองหนึ่งร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อราคาเต็ม หนึ่งหมื่นห้าพัน เราขายเพียงแค่ สี่พัน ส่งได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองไลน์มาเลยค่ะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดว้าวคุณผู้ชมอันนี้กุ้งมังกรคั่วพริกเกลือใช่ไหมลูกโอ้โหมหัศจรรย์ของโลกโอ้โหจะจัดมาจานใหญ่ๆอย่างกับอาหารดุดมาจากสวงสวรรค์เลยคุณผู้ชมโอ้โหนี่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 ดูสิคะ นี่หลักร้อยนะอาหารหลักร้อยแต่วิวน่ะหลักล้านดูเขาจัดจานมาสิแล้วคุณดูผู้ชมคุณผู้ชมดูนี่หัวกุ้งมังกรนี่กินง่ายเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเราเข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 าตัดมาให้เลยนี่มาอีกแล้วค่ะอะไรคะคุณพี่คะ
สัมมนาคุณจากทางร้านนะ
โอ้ปูก้อนจากเดอะบีชกลางกรุงลาดกระบังใกล้สุวรรณภูมิเปิดมาปีหนึ่งขายดีที่สุดวิวสวยหลักร้อยล้านนี่สมนาคุณจากทางร้านค่ะดูปูก้อนสิคะ เขาใช้แบบเกรดนะคะเกรดนะเกรดพรีเมียมโลหนึ่งสองพันกว่าบาทนะเนี่ยแล้วดูจัดจานมาสิอย่างกระสวงสวรรค์และอาหารมาจากสวรรค์ เนี่ยคุณผู้ชมดูอ่ะ insert หน่อยค่ะตะกล้องค่ะโอ้โห อย่างกับอาหารมาจากสวงสวรรค์เลยนะคะ จัดจานได้สวยงามมากค่ะนี่ปูก้อนผัดพริกขี้หนูค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อืมรสชาติ สุดยอด อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา รสชาติดีมากพ่อครัวที่นี่เดี๋ยวเราจะชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะว่าเป็นยังไงของที่นี่นะคะ นี่ค่ะ โอ้โหนี่นี่นี่ เนื้อกุ้งมังกรคั่วพริกเกลือค่ะคุณผู้ชมโอ้โห อืมอร่อยมากนี่เขาให้กินกับต้มแบบนี้เหรอ เนี่ยคุณผู้ชมดูนะเนี่ย กินกับต้มนะเนี่ยหรือว่าแต่งให้สวยงาม แปลกมาก คือจะบอกว่าที่นี่เขาติดเลยเพราะอะไรหนึ่งอาหารอร่อยสองไม่แพงหลักร้อยวิวสวยหลักร้อยล้านอย่างเงี้ย อาหารหลักร้อยวิวหลักล้านเนี่ยคุณผู้ชมดูแต่เนี่ย อืม อ๋อ เคยกินได้คุณผู้ชม มันจะตัดเลี่ยนไง ส้มเนี่ยมันจะตัดเลี่ยนแต่ว่า จะบอกคุณผู้ชมเลยกุ้งมังกรตรงเนี้ยก็ตัดเนื้อมาให้เราเราไม่ต้องมาแกะลำบากเลย เนี่ยคั่วพริกเกลืออร่อยมาก อือหือ ขนาดไม่จิ้มน้ำจิ้มยังอร่อยเลยคุณผู้ชม สุดยอดอ่ะ คือจะบอกว่าพ่อครัวที่นี่เขาทำอาหารอร่อยอ่ะ กลมกล่อมทุกเมนูเลยอ่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ย มาต้องสั่งนะปูก้อนผัดพริกขี้หนู กุ้งมังกรคั่วพริกเกลือนี่ฉันสั่งกุ้งมังกรอบชีสไปอีกอันหนึ่ง อร่อยทุกอย่างเลยอาหารเขา เนี่ยอร่อยมาก คุณผู้ชม อร่อยมากแต่ก็ อันนี้อันนี้แค่อาปากเลย อันนี้ไปเลยลูกมันมันเอาลงลำบากลูกเอาซ่อมแม่ไปเลยลูกรักเออ อร่อยมาก อร่อยใช่ไหมลูกเนื้อกุ้งอ่ะนะ ใช่ไหมจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าเนื้อกุ้งมังกรที่นี่อร่อยที่สุดในโลกเลยสุดยอด Slim Drink Fiber Berry นะคะสกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะอันนี้ดีท็อกล้างลำไส้พุงยุบนะคะอันนี้นะคะรับประทานก่อนนอนแปดชั่วโมงนะคะตื่นขึ้นมามันจะพุงยุบดีท็อกล้างลำไส้ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็เป็นหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะเราจัดโปรนะคะคุณผู้ชมกล่องหนึ่งห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยมีค่าส่งหนึ่งร้อยถ้าซื้อหนึ่งกล่องแต่ถ้าซื้อห้ากล่องนะคะ หนึ่งพัน ส่งฟรีซื้อสิบสองกล่อง สองพัน ส่งฟรีตกกล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเราส่งออกไปทั่วโลกเราขายส่งค่ะเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หนึ่งแสน คนนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอันนี้นะคะ คุณผู้ชมซื้อสิบสองกล่อง สองพัน รับประทานได้หนึ่งเดือนหนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบแก้วน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายแล้วก็ไม่ต้องไป ดูดไขมันนะคะอันนี้จะช่วยลดน้ำหนักได้ถึงสิบกิโลเลยอร่อยมากสกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่อันนี้เราขายดีมากนะคะเราผลิตออกมาล้านกล่องขายหมดแล้วนะคะไม่มีของขายตั้งสองเดือนอันนี้ผลิตใหม่นะคะเพิ่งผลิตเสร็จวันที่หนึ่งตุลาตอนนี้เพิ่งจะได้สี่สิบกว่าวันเองนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเราจัดโปรค่ะอร่อยมากๆนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลคนเป็นเบาหวานความดันกินได้สนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink Thai tea อร่อยที่สุดในโลกเราขายส่งออกไปทั่วโลกเลยเรามีตัวแทนจำหน่ายหนึ่งแสนคนนะคะคุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะเป็นสูตรพัดหัวเชื้อไม่ได้ผสมแป้งค่ะแล้วก็อันนี้นะคะคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะเราจัดโปรนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาหกห่อ สามพัน ไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วนะคะสิบห่อ ห้าพัน ไม่ขายขายเพียงแค่พันห้าส่งฟรีชงได้ร้อยสองร้อยแก้วสิบสี่ห่อราคาเต็ม เจ็ดพัน ไม่ขายขายเพียงแค่ สองพัน ส่งได้ร้อยสี่สิบซองร้อยสี่สิบแก้วส่งฟรีค่ะสามสิบห่อราคาเต็ม หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่ขายนะคะเราขายเพียงแค่ สี่พัน ค่ะส่งฟรีได้ชงได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วคุณผู้ชมสนใจโทรมาได้เลยนะคะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่เป็นไฟเบอร์รสชามะนาวนะคะคุณผู้ชมรับประทานแล้วจะทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นนะคะเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มแล้วก็บำรุงผิวมีวิตามิน อี วิตามิน บี วิตามิน ซี และแคลเซียมค่ะแล้วก็อันนี้นะคะช่วยในการลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยในการย่อยอาหารแล้วก็ลดละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้สมองเรานะคะไม่ตีบไม่ตันเส้นเลือดไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์ไม่เป็นอัมพาตไม่เป็นโรคหัวใจค่ะแล้วก็ช่วยในระบบขับถ่ายด้วยนะคะลดความอ้วนค่ะรับประทานสิบห่อพันห้าร้อย สองร้อยแก้วหนึ่งเดือนน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอไปดูดไขมันไม่ต้องไปตัดกระเพาะให้เล็กลงนะคะเหมือนคุณแม่นี่มาเนี่ยกินได้ทุกอย่างวันนี้รีวิวมาที่นี่ที่ที่สิบแล้วนะคะคุณแม่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะกินได้ทุกอย่างค่ะกินได้ทั้งวันแต่เรามีตัวช่วยคือ Slim Drink ไฟเบอร์เบอร์รี่เป็นไฟเบอร์รสชามะนาวอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง ไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะรสชาติอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมแล้วก็คนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะเพราะมันไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะสูตรเป็นสูตรพัดหัวเชื้อค่ะเดี๋ยวคุณนี่คุณแม่รออีกเมนูหนึ่งนะไม่รู้น้องเขาลืมหรือเปล่าจะมีเมนูเนี่ยกุ้งมังกรอบชีสไง ลืมหรือเปล่าก็ไม่รู้ จบไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ให้ยาโอ้โหมหัศจรรย์ของโลกโอ้โหจะจัดมาจานใหญ่ๆอย่างกับอาหารดุดมาจากสวงสวรรค์เลยคุณผู้ชมโอ้โหนี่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 ดูสิคะ นี่หลักร้อยนะอาหารหลักร้อยแต่วิวน่ะหลักล้านดูเขาจัดจานมาสิแล้วคุณดูผู้ชมคุณผู้ชมดูนี่หัวกุ้งมังกรนี่กินง่ายเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเราเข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 าตัดมาให้เลยนี่มาอีกแล้วค่ะ อะไรคะคุณพี่คะ
สัมมนาคุณจากทางร้านนะ
โอ้ปูก้อนจากเดอะบีชกลางกรุงลาดกระบังใกล้สุวรรณภูมิเปิดมาปีหนึ่งขายดีที่สุดวิวสวยหลักร้อยล้านนี่สมนาคุณจากทางร้านค่ะดูปูก้อนสิคะ เขาใช้แบบเกรดนะคะเกรดนะเกรดพรีเมียมโลหนึ่งสองพันกว่าบาทนะเนี่ยแล้วดูจัดจานมาสิอย่างกระสวงสวรรค์และอาหารมาจากสวรรค์ เนี่ยคุณผู้ชมดูอ่ะ insert หน่อยค่ะตะกล้องค่ะโอ้โห อย่างกับอาหารมาจากสวงสวรรค์เลยนะคะ จัดจานได้สวยงามมากค่ะนี่ปูก้อนผัดพริกขี้หนูค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อืมรสชาติ สุดยอด อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ รสชาติดีมากพ่อครัวที่นี่เดี๋ยวเราจะชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะว่าเป็นยังไงของที่นี่นะคะ นี่ค่ะ โอ้โหนี่นี่นี่ เนื้อกุ้งมังกรคั่วพริกเกลือค่ะคุณผู้ชมโอ้โห อืมอร่อยมากนี่เขาให้กินกับต้มแบบนี้เหรอ เนี่ยคุณผู้ชมดูหน่อยเนี่ย กินกับต้มนะเนี่ยหรือว่าเขาแต่งให้สวยงาม แปลกมาก คือจะบอกว่าที่นี่เขาติดเลยเพราะอะไรหนึ่งอาหารอร่อยสองไม่แพงหลักร้อยวิวสวยหลักร้อยล้านอย่างเงี้ย อาหารหลักร้อยวิวหลักล้านเนี่ยคุณผู้ชมดูแต่เนี่ย อืม อ๋อ เคยกินได้คุณผู้ชม มันจะตัดเลี่ยนไง ส้มเนี่ยมันจะตัดเลี่ยนแต่ว่า จะบอกคุณผู้ชมเลยกุ้งมังกรตรงเนี้ยเขาตัดเนื้อมาให้เราเราไม่ต้องมาแกะลำบากเลย เนี่ยคั่วพริกเกลืออร่อยมาก อือหือ ขนาดไม่จิ้มน้ำจิ้มยังอร่อยเลยคุณผู้ชม สุดยอดอ่ะ คือจะบอกว่าพ่อครัวที่นี่เขาทำอาหารอร่อยอ่ะ กลมกล่อมทุกเมนูเลยอ่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเนี่ย มาต้องสั่งนะปูก้อนผัดพริกขี้หนู กุ้งมังกรคั่วพริกเกลือนี่ฉันสั่งกุ้งมังกรอบชีสไปอีกอันหนึ่ง อร่อยทุกอย่างเลยอาหารเขา เนี่ยอร่อยมาก คุณผู้ชม อร่อยมากแต่กล้อง อันนี้อันนี้แค่อาปากเลย เอานี้ไปเลยลูกมันมันเอาลงลำบากลูกเอาซ่อมแม่ไปเลยลูกรักเออ อร่อยมาก อร่อยใช่ไหมลูกเนื้อกุ้งอ่ะนะ ใช่ไหมจะบอกคุณผู้ชมเลยว่าเนื้อกุ้งมังกรที่นี่อร่อยที่สุดในโลกเลยสุดยอด